พลายชุมพลนี้ก็อยู่ในเรื่องของขุนช้างขุนแผนฮะตอนนี้พลายชุมพล ก็จะปลอมนะฮะปลอมตัวเป็นมอญนะฮะซึ่งจะไปรบกับพระไวยที่จริงแล้วก็พระไวยก็คือพี่ชายนั่นเองนะฮะแล้วก็ ต่อไป ก็มีวันทองนะฮะวันทองจะมาห้ามทัพก็แปลงเป็นนาง เป็นวันทองเนี่ยฮะวันทองแปลงก็มีฉุยฉายซึ่งจะมาห้ามลูกนะฮะลูก กลัวลูกทั้งสองเนี่ยจะรบกันนะฮะวันนี้พลายชุมพลจะแปลงเป็นมอญสวยอย่างไรนะฮะ ขอเชิญรับชมรับฟัง
จัดแจงแต่ง กาย เอ่ยพายชุมพล แล้วจัดแจง แต่งกายเอ่ยพายชุมพล ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ยเอ่ยโอ ระนายโอระนายหน่อยเอ่ย นุ่งผ้าตาหมากรุกเอ่ยของรามัน นุ่งผ้า ตาหมากลุกเอ่ยของรามันใส่ เสื้อลงยัน ยอมว่าเนื้อยา เอ่ยโอ ละนายโอ ละนายนายเอ่ ยเอิง ขอผูกผ้า ประเจียดเอิงเอยของอาจารย์ขอผูกผ้า ประเจียดเอยของอาจารย์โอมอ่านเสกพง ผัดนาเอยเอยอรนายอรนายนายเอยเอิง เ อยขาดตะกุด โทนทองเอยของบิดา ขาดตะกุด โทนทอง เอยของบิดา โพกผ้าสีทับทิม ริมคลิป ทองเอยอรนายอรนายนายเอยเอย ถือหอกสัต ตะโลหะ เอยชนะชัยถือหอกสัต ตะโลหะเอยชนะชัย เหมือนสมิงมอนใหม่ ดูไว้ ว่องเอยเอยอรนายอรนายนายเอยเ ขุนแผนขี่สีหมอกเอยออกลำพองขุนแผนขี่ สีหมอกเอยออกลำพองพายชุมพลขึ้นเกี่ยวพยอง นำโย ธาเอยอรนายอรนายนายเอย